สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่ รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะและลูกค้าทุกคนที่และได้ติดตามช่องของผมมาโดยตลอดนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องยอดชายดีพลงามครับเป็นช่องเดิมนะครับ มีลูกค้าหลายคนที่ถามมานะครับ ว่าใช้ช่องเดิมไหมนะครับ อาจจะเห็นคนรีวิวเป็นคนใหม่ก็คือเป็น เป็นคนรีวิวคนใหม่เป็นลูกชายเองนะครับ ที่มาช่วยช่วยพ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ก็เป็นช่องเดิมนะครับสำหรับตัวผมเองก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ยี่สิบเก้า แอล สามสิบ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูขนาดวัดจริงนะครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบ ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขา เจ็ดจุดสอง Made in Egypt ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท Red Tab R นะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเกนแล้วก็ป้าย Red Tab นะฮะ นี่นะครับ ป้ายประเกนนะครับ ดับเบิลยู ยี่สิบเก้า แอล สามสิบ ป้าย Red Tab นะฮะ Red Tab Screen R นะฮะ ท่านใดสนใจตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ